สิ้นปีนี้ปีใหม่ ไปเที่ยวทริป เหนือกัน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม ภาพที่เห็นนี้ก็คือ แม่น้ำที่สามเงา บรรยากาศร่มรื่น ที่พัก ดีนะคะเราไปกางเต็นท์กัน อากาศก็ สิบสาม องศา แล้วก็มีคนมากางเต็นท์กันก็ นิยมกันก็หลายหลายคนหลายคู่ โดยมากจะเป็นคนหนุ่มสาว แล้วก็รักธรรมชาติ ณ ที่นี้ถ้าใครชอบธรรมชาติมาดูธรรมชาติแล้วก็ปล่อยใจให้ว่าง ปล่อยใจปล่อยวาง แล้วก็คิดสิ่งใหม่ๆ ที่จะเริ่มต้นใหม่ในปีที่จะถึง ท่านก็จะได้ผลสำเร็จ เพราะว่าอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่นึกถึงอดีต ไม่นึกถึงอนาคต นึกถึงปัจจุบันว่าลมหายใจของท่านเป็นอย่างไร ให้หายใจเข้าหายใจออกดูลมของตัวเอง แล้วก็ทบทวนณปัจจุบัน ว่าฉันมีความสบาย ร่างกายฉันแข็งแรง ฉันขอบคุณขอบคุณที่ฉันมีร่างกายเดินเหินได้สบายทุกวันนี้ แล้วก็มาเที่ยวชมแหล่งธรรมชาติ จาก ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ จากแม่ฮ่องสอนจากกะเหรี่ยงคอยาว เดินทางไป ไปอุทยานสามเงานะคะกำลัง เดินทาง
คืน
บรรยากาศ
คืนนี้เราค้างที่นี่ ที่สามเงา
คืนนี้ค้างที่อุทยานสามเงานะคะ ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย พระอาทิตย์เปรี้ยงเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยงามมาก สองข้างทางสวยงามมาก เดี๋ยวดูป้ายเขาบอกว่า แม่กีแม่ลาน้อย แม่กี้ แม่ลาน้อย อำเภอ แม่ลาน้อย บ่อน้ำทิพย์อยู่ทางขวามือหกร้อยเมตร แต่เมื่อกี้เราไปบ่อน้ำร้อน น้ำร้อนอะไรนะ แล้ว
อะไรบอก
บ้องบ้องเหรอ ผาบ้อง น้ำร้อนผาบ้องมาเอาเอาแต่ละคนเอาเท้าไปแช่ มีความสุขมากๆเลย แม่ลาน้อยเชียงใหม่อ่าเราจะไปเชียงใหม่แล้ว
ไปที่ไหนแล้ว
ก็นี่เขาเขียน สองร้อยเจ็ดสิบสอง โลถึงเชียงใหม่
ไม่ได้เข้าเชียงใหม่
อ๋อไม่เข้าเชียงใหม่เราจะกลับไปที่ ตากนะคะ เราจะไปค้างคืนที่ตากคืนที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วเราจะมาเคาน์ดาวน์ที่กรุงเทพนะคะ
ให้ท่านดูบรรยากาศสองข้างทางว่าภูมิประเทศของประเทศไทยสวยงามมากๆเลย
ภูมิประเทศของเราก็น่าท่องเที่ยวนะ สองข้างทางต้นไม้สดชื
มัน่เป็นธรรมชาติ
น ป้าลีบอกมาเห็นต้นไม้เขียวชอุ่มสดชื่นทำให้จิตใจสด
แล้วก็สอนให้เรารู้ว่าเราต้องรู้จักตัวเราเอง
ชื่น
รู้จัก
อ่า ทางนี้
ลม
ทางเขาก็ไหลเลี้ยวคดเคี้ยวไหลเลี้ยวนะคะ
รู้จักภูเขา ท่านมองสายตาออกไปที่ยอดเขาท่านโดยที่ไม่ละสายตาสัก
น่าจะสี่พันกว่าโค้งไปแล้วนะคะที่ลุงติ๊ดขับรถมาเนี่ย
หนึ่งนาทีท่านก็จะมีความรู้สึกว่า
จากกรุงเทพมาเนี่ย น่าจะเป็นสี่พันโค้งแล้วนะคะ
อะไรนะที่มากระทบกับท่าน แล้วก็ให้ท่านรู้สึกเบาๆรู้สึกในใจ
เดี๋ยว ป้าลีบอกเดี๋ยวป้าลีให้ถ้วยเอง
แล้วก็ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา
ให้
ท่านก็จะได้คำตอบ
ให้ถ้วยน้ำพริกลูกเอง
ท่านดูยอดไม้ ท่านดู
อ๋อโตแถวๆนี้สี่พันโค้งแล้วนะคะ
ว่ามันไหวแค่ไหน มองไปสักหนึ่งนาที แล้วท่านก็หาคำตอบให้กับตัวเอง
โอเค
ท่านมองไปรอบๆ มองท้องฟ้า
ใช่โค้งเยอะเลยแม่ฮ่องสอน
ที่เห็นสองข้างทางต้นไม้ เบียดเสียดยัดเยียดที่จะ
ค่ะ
โผล่ขึ้นรับแสงตะวัน
โอเค
มันเป็นธรรมชาติที่เขาจะต้อง
วันนี้เราพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ
เสาะหา เสาะหาแสงตะวันนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็ เป็นบ้านรักไทยนะคะเป็น
นี่เรือเรือนี่นี่ตามแล้วไหนเรือพี่นี่เรือ
มณฑลหนึ่ง ที่ในประเทศไทยที่ชาวยูนานเขามาอยู่ เขาบอกว่าเขารักในหลวงของเรามากเลย
แหมนานๆซื้อที สองร้อย
เพราะว่า
อ้าวแล้วค่าเครื่องเท่าไหร่
ท่านเนี่ยให้ ขุดดิน
เป็นนี่ถึง หนูสองร้อยหนูเมากันเละเลยกี่ขวดไม่รู้นี่ห้าร้อยห้าสิบ
หาแหล่งน้ำให้ที่ทำมาหากิน ของเขาอยู่ตรงนี้ มันเป็นอันซีนเป็นธรรมชาติ
กินไปเสียดายไป
เป็น
เลี้ยวขวาในร้านอยู่นู่นอ่ะริมน้ำอ่ะที่รถจอด
จุดที่จุดขายที่ให้แต่ละคนแต่ละคนมาท่องเที่ยว
มันเป็นเมืองจีนจริงๆไงลูกอืม
แล้วก็รัก ในหลวงมากๆเลย เพราะว่าเขาเดิมมันไม่มีน้ำ ท่านก็บอกว่าให้ขุด
เอาใจคนจีนจริงๆเลยบ้านรักไทย
บ่อพอขุดบ่อเขาก็ได้ใช้น้ำที่ตรงนี้แล้วก็แหล่งตรงนี้ก็เป็นที่
พี่พี่อยู่ เอาไอ้นักเรียนไปไหนมากันมั้งเขาตั้งชื่อผิดไหมเนี่ย อ้าวนั่นแหละเขารักประเทศไทยเอ้ยหนูเอ้ย
จูงใจให้ ประชาชนคนทั่วทุกภาคของประเทศมาเที่ยว
เขาตั้งชื่อผิดอ่ะ
เพราะสวยงามมากๆเลย
เขาตั้งชื่อผิดอ่ะต้องรักจีน
แล้วก็มีอาหารยูนานที่อร่อยเช่น
เรียกว่าจีนรักไทย
ขาหมูมันโถ
บ้านเราอยู่
ก๋วยเตี๋ยว หมี่ซั่ว
บ้านเราอยู่กรุงเทพ
อะไรอีกหลายๆอย่างที่ชาวยูนานเขาทำอร่อยๆมาก
จอดนี่นะ
คนที่นี่อัธยาศัยดี
เอาขึ้นข้างบน
อ๋อนักเรียนนักเรียนเพิ่งจะกลับกันไหม
อาหารก็อร่อย เราไปพักเนี่ยตื่นเช้ามาเขาก็มีอาหารให้เราทาน
เลี้ยวเลี้ยวลงอ่าลง
เติมไม่อั้น แล้วเขาบอกเล่าว่าแม่เขาเป็นคนทำ
พาวนดูสระ
เขาขยันขันแข็งเขาวิ่งไปที่บ้าน
ตายตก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 หลุม
เอ่อ เติมไปเอาอาหารมาเติมให้พวกเราวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาโดยขยันขันแข็งเขาบอก
บ้านเราอยู่ไหนเนาะปู่
แม่ทำ เขาทำหมั่นโถอร่อยมาก
บ้านลียังไม่เห็นเลย
ไม่เนี่ยเหรอ
เป็นหมั่นโถทอดนะคะ แต่ตอนที่เราทานอาหารที่ภัตตาคารนั้น หมั่นโถนั้นเป็นหมั่นโถปกติทานกับขาหมูไม่ได้หมั่นโถทอด
เด็กนักเรียนวิ่ง
แต่พอตอนเชาที่พักเนี่ยเขาก็เป็น
หนูอย่าวิ่ง้มานะลูก
จริงแล้วสภาพมันเหมือนประเทศจีน
หมั่นโถทอดอร่อยอร่อย แล้วก็หมี่เส้นหมี่เขาก็อร่อย
อืมเหมือนเลย นี่ก็เนี่ยเขามีโคมเกิมเหมือนเลย
ข้าวต้ม
ไม่ไอลักษณะของขั้นบ้าน
ซึ่ง อาจารย์นันไม่ชอบเลยข้าวต้ม แต่
เป็นเก่งเอ๊ะเมื่อกี้เราลืมเปลี่ยนเสื้อเป็นจีนมานะเสื้อไอ้กระโปรงเสื้อเสื้อแดงกางเกงแดงเมื่อกี้
มาทานที่นี่ก็ต้องทานเพราะว่าเขาทำอร่อยมาก วิธีทำของเขาเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวหาเสื้อแถวนี้
เขาก็จะมีหมู
เสื้อแดงเกงแดงกี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนมันหนาวนี่
ไม่เดี๋ยวหาเสื้อแถวนี้
เขาก็จะมีหมูนะคะ
หนาวไหมหนาวนี่ไอ้นี่ไม่ใช่
ใส่ไว้
เสื้อมาในรถไม่รู้ว่าหนาวหรือไม่หนาว
อ่า แบบเป็นหมูรวน
แต่เขาบอกสิบเอ็ดอ่ะ
อ๋อ
เป็นผัก
แม่แจ๊ค
อ๋อ
เป็น
ถุงมาไม่ทัน
ตั้งหากเลยอะอยู่ข้างนอกหมดเลยแล้วก็เป็นข้าวต้ม
อ๋อเราอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
ตอนนี้มันไม่หนาว
กระเป๋าเราอยู่นี่
ข้าวต้มเปล่าๆเวลารับประทานก็
เย็นขึ้นเรื่อยๆ
กระเป๋าเราอยู่นี่
เอาเครื่องเคียงทุกอย่างใส่
นี่ตอนนั้นมาแวะกินตรงนี้
นะคะปรุงใส่มันก็เลย
เนี่ยนะต้อง
เนี่ย
อ่ารู้สึกว่า
อีปูนเนี้ยถูก
เนี่ย
สดตลอดเวลา
อีตรงเนี้ยใช่พอเช้ามามาเดิน
นะคะ เราลองดู ตอนนี้ร้านค้าร้านรวงบนเกาะนี้
ใช่ถูกต้องแล้วมากเลยอ่ะอืม
นี่เห็นไหมได้บันไดสบายหรือเปล่าไป
บนสถานที่นี้ รอบๆสระ
ไหน สวยมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าตอนนี้เราก็ขับรถดู
ตอนนั้นมาได้เสื้อไป
อ่าดูบรรยากาศดู
มามาคราวแล้วอ่ะ
ผู้คน
สวยมาก
ดูร้านภัตตาคารนี้ เดี๋ยวเราจะไปทานภัตตาคารนี้ ซึ่งเป็นภัตตาคารที่
มีสองฝั่งเลยอ่ะสองฝั่งเลยอืมพุทราจีนบานเลย
ขึ้นชื่อลือชา ใครไปใครมาก็ต้องมารับประทานที่นี่นะคะ เราก็ดู
ไหนตรงนี้
การเป็นอยู่ของเขา
ตามปี
สะอาดสะอ้าน จัดของสวยงามเป็นระเบียบ
โอ้ยงี้เดิน เดิน
เด็กๆเขาก็
อาจารย์
มา
เดินมาไม่ต้องเดินกลับเลยเนี่ย
แสดง คือเด็กนักเรียนก็มาแสดงต้อนรับแขกไปใครมา
เนี่ยตรงกลวยนี้ให้จอดไหมล่ะเพราะร้านอาหาร น่าจะให้เราจอด
เดี๋ยวเขาก็จะมีประเพณี แล้วก็มีเต้น เหมือน เหมือนเป็นสิงโตบ้านเราเนาะ น่าจะเรียกสิงโตนะ
ข้างบนไหมจอดข้างบนไหมจอดข้างบนไหมแจ็ค
เด็กเขาก็ฝึกกันแล้วก็เต้น
ซ้ายขึ้นข้างบนไหม
แล้วก็มาให้แขกบ้านแขกเมืองดู ให้ ให้คนที่มาเที่ยวปีใหม่เนี่ย
เอาไหมอ่ะสี่สิบบาท
แล้วก็มีเรือ
มีมีที่เปล่า
ใครที่
สบายใจ
ท่อง
อ่าจักรจัดสรรจักรจัดสรร
ชอบลงเรือท่องเที่ยว
ขอให้มีที่จอด
เนี่ยตรงเนี้ยช่องแรกเนี่ยช่องแรกเนี่ย
อยู่ในลำน้ำใน ในแม่น้ำนี้
เนี่ยฝามือฝาฝามือ
ใน
ไม่พ้องไม่พ้นเอาเอา
ง่ายฝา
ในบึงนี้
ที่ลงที่สบายใจเอา
อ่าเขาเรียกบึงเนาะ
อืม
ก็จะต้องใส่ชุดใส่ชุดประจำชาติของเขา
ไอคนนั่งไอคนนั่งหลังให้ชี้จอดนั่นจอดนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงจอยไม่นึก
เขามีชุดให้
ข้างในริมเนี่ยลำบาก
มีชุดใส่เหมือนเป็นชุด
ชี้แบบสี่สิบบาทไม่ใจไปนั่งบนอยู่ได้
คนจีน ก็ดูสวยดีนะคะ ประเพณี
หนูคน
คือ
ไม่มีแล้วหนู
เราเนี่ย ก็รับได้ทุกชาตินะคะ ตอนนี้เราก็มาเดินตลาดละ หลังจากที่ไปเที่ยวมณฑลยูนานละ ไปเที่ยวบ้านรักไทยละ ก็มาเดินเที่ยวตลาด เดินเที่ยวตลาดเขาก็เป็นน่าจะเป็นกะเหรี่ยง เขานั่งผลิตกระเป๋า เราก็ไปดูเขาและสัมภาษณ์เขา คือเขานั่งทำแบบนี้วันหนึ่งเขาบอกเขาได้เยอะมาก ได้หลายใบ แล้วก็ลูกค้าชอบ ชอบใช้ ผลิตภัณฑ์ เพราะว่ามันแน่นหนา มันดูสวยงาม มันเป็นผ้าทอ ผ้าทอเสร็จเขาก็มาปักประดับประดา ตามลักษณะของ ประเพณีของเขานะฮะ ชุดเขาเขาก็ทำเอง เราก็จัดสรรซื้อกลับบ้านนะฮะ อ่ะ ต่อจากนั้นเราก็เดินทางต่อค่ะ เดินทางต่อไปอีก ต้องขอปรบมือให้อาจารย์นิทัศน์ศรีสุวรรณ ท่านวัย เจ็ดสิบสอง ปี ท่านยังแข็งแรง ขับรถได้หลายพันโค้ง ยังมีแรงพาเราไปเที่ยว เอ่อ บางคนบอกว่า ฮะ อาจารย์นิทัศน์น่ะ ขับไปเหรอ อืม เขาบอกสบายมาก เพราะว่าเขาแข็งแรงดี ได้กินผลิตภัณฑ์ของซูเรียนทุกอย่าง เขาเรียกว่าสามเซียน ระหว่างทางเราเดินทางไปเราทานสามเซียน ที่จริงไม่ใช่สามเซียนน่ะ สิบ สิบเซียนหรือห้าเซียนด้วยซ้ำ เพราะมันมีหลายอย่างนะ อาจารย์ใส่ไปเยอะแยะมากมายเลย เช่น โปรตีน กาแฟน้ำตาลน้อย กาแฟสมคอฟฟี่พาร์ท นมถั่วเหลือง โกโก้ โกโก้ แล้วก็ กาแฟคอลลาเจน เวกิเวรา ไอ เอส โอ เจ็ด ไอ เอส โอ สาม บียัง ซองเขียว ซองเหลือง ซองแดง คณะเดินทาง เอ่อ เลยมื้อกลางวันตลอด แล้วเราก็ไม่หิวกัน เพราะเรามีอาหารทิพย์แบบนี้ เอ่อ รถน้องแจ็คบอก เอ๊ะ ทำไมรถป้านันไม่หิวเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าในการเดินทางในวันต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนใจแคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งมาที่ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้กรณีพิเศษ จะเรียนคอร์สไหนก็ได้ใน สิบสอง รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ
สนใจดูเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ท่านสามารถได้รับความรู้ศาสตร์ เอ็น แอล พี ศาสตร์เรื่องการเงินได้ในช่องพิเศษสมัครท่านละ แปดสิบ บาทกดสมัครได้เลยค่ะ